ฉะนั้นนะครับในส่วนเบื้องต้นตอนแรกในส่วนนี้นะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัว chatgpt ก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพการใช้คำสั่ง prompt นะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปที่ chat.open.ai นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า sign up นะครับ แล้วก็คลิกลงทะเบียนใหม่ได้ทันทีนะครับ ตามภาพนะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมี prompt ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอในส่วนของการสมัครสมาชิกใหม่ให้ทุกท่านเห็นภาพด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ chat.open.ai.com นะครับ แล้วก็ทำการ sign up ลงชื่อสมัครสมาชิกนะครับ ก็ลงชื่อสมัครนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไป กดดำเนินการต่อ แล้วก็ใส่ password นะครับ รอสักครู่นะครับ ตรวจสอบยืนยันอีเมลนะครับ ก็จะไปเปิดอีเมลนะครับ ก็ขออนุญาตไปเปิดอีเมลนะครับ แล้วก็ทำการ activate นิดหนึ่งนะครับ นะครับ ผมก็ copy link activate มานะครับ ก็ทำการยืนยันไปนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ชื่อเต็มนะครับ ผมก็ใส่ชื่อเต็มเข้าไป วันเกิดนะครับ แล้วก็กดยอมรับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนนะครับในการใช้นะครับ ซึ่งเมื่อลงทะเบียนนะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนการแนะนำนะครับ โดยคุณสามารถใช้แนะนำใช้ chatgpt 4o ได้ด้วยนะครับ แต่มีลิมิตนะครับ แต่ถ้าอยากได้บริการที่พิเศษมากขึ้น ก็สามารถคลิกที่มุมล่างซ้ายบริการนะครับ มันก็จะบอกว่าระบบถ้าจ่ายเงินนะครับ จะต้องได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าใช้ฟรีใช้ทำอะไรบ้าง ซึ่งในเบื้องต้นนี้ขออนุญาตเฟซฟรีก่อนเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวฟรีนะครับ เราก็เพียงแค่ทักทายเขาเฉยก่อนก็ได้ครับ สวัสดีเขาไปก่อนเลยนะครับแค่คำว่าสวัสดีเนี่ยก็เป็นคำว่า prompt หนึ่ง prompt แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้เปรียบเสมือนเขาเป็นเลขาเรานะครับ คุณช่วยอะไรฉันได้ไหมนะครับ ฉันได้บ้างนะครับ ฉันได้บ้างนะครับ ก็ถามเขาไปนะครับ เขาก็จะตอบว่าได้หลากหลายสามารถช่วยตอบคำถามแนะนำหนังสือบอกข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษานะครับ แนะนำสถาน ที่ ท่องเที่ยวได้ ไหมถามเขาไปแบบนี้นะครับให้เขาเปรียบเสมือนเป็นเลขาเรานะครับเราชอบเที่ยวที่ประเภทไหนนะครับธรรมชาตินะครับ เขาก็จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้นะครับ หรือถามอย่างอื่นนะครับ ช่วยเล่าเรื่องผีสมมุติผมชอบฟังเรื่องผีช่วยเล่า เรื่องผีที่น่ากลัว ที่สุด เขาก็จะพิมพ์มาปุ๊บนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเรื่องเล่าเรื่องนี้ไปเล่าให้พี่แจ็คเดอะโกสฟังได้นะครับแต่อาจจะต้องเพิ่มคำนิดนึงนะครับ ก็คือขอ200เอาทีขอ 1,000 คำนะครับ สั่งเข้าไปบอกว่าเราขอ 1,000 คำเนื่องจากมันสั้นเกินไปนะครับ เขาก็จะทำพิมพ์ให้เรายาวเป็น 1,000 คำนะครับ จากนั้นเราก็ไปเกาข้อความทุกอย่างใหม่นะครับแล้วเราก็ไปเล่าให้พี่แจ็คเดอะโกสฟังได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียเฉยๆนะครับล้อเล่นนะครับ ต่อมาครับเรามาใช้ในส่วนของตัว เขียนบทความด้านวิชาการดูนิดนึงละกันนะครับว่า ChatGPT จะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ ผมก็จะ copy prompt เข้าไปนะครับเขียนบทความเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้าน AI การแพทย์ยาวประมาณ500คำนะครับเขาก็จะสรุปมาให้นะครับหรือ เราต้องการให้สรุปสั้นนะครับสรุป ให้เหลือ30คำ นะครับเขาก็จะทำการสรุปทุกอย่างให้เหลือแค่30คำมาให้เรานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างของการสั่งพร้อมใน ChatGPT นะครับแต่ในเวอร์ชันฟรีนะครับจะไม่สามารถสร้างภาพจาก ChatGPT ได้นะครับ ChatGPT จะสามารถสร้างจากตัว ที่เรา Subscribe เป็นเวอร์ชัน Pro ได้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือขออนุญาตจบในส่วนของการแนะนำคำสั่งตัวอย่างของพร้อม ChatGPT เบื้องต้นให้ทุกท่านทราบนะครับ